โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับเหม่งเช่นเคยนะครับก็ถ้าชอบนะครับให้กดไลค์ถ้าใช่ให้กดแชร์แต่ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรกดไลค์อย่างเดียวก็พอแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับมาเล่นเกมพิกินี่นะครับของค่าย พี จี นะครับผมผมอยู่ที่ซูเปอร์สล็อตพัทนะครับมาได้ทุน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ก็ตอนนี้ขอ bet สองร้อยไปก่อนนะครับสามสิบรอบนะครับเทอร์โบไปเลยนะครับก็เกมนี้ก็ถ้าเข้า free spin นะผมว่าดีเลยนะเพราะว่าถ้าวายมาแค่เสี้ยวเดียวนะมันจะดึงวายมาเต็มแถวเลยนะครับ แล้วก็เอาคูณนะครับมาคูณกันนะถ้าสมมุติได้คูณตัวนี้กับคูณห้านะครับเอาคูณห้ามาคูณสองนะเป็นคูณสิบนะครับผมไม่ได้เอาคูณมาบวกกันนะครับก็เกมนึงนะครับที่ผมชอบมากเลยนะครับเพราะว่า feature มันค่อนข้างที่จะดีนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ bet ให้เข้าก่อนดีไหมเนี่ยสวยถ้าได้คูณนะเต็มกระดานนะครับผมถ้าได้คูณนะเรารวยไปแล้วนะครับ ถ้ามันเต็มกระดานนะเออคือรวยนะกูถ้าได้คูณเต็มกระดานเลยครับผมอะไรของกูไม่รู้นะครับตอนแรกนะครับ นะครับก็ก็ต้องขออภัยในคำหยาบทุกคำด้วยนะครับทุกคน โอเคครับก็ตอนนี้ลุ้น scatter สามตัวนะครับ ไม่รู้จะมาให้หรือเปล่านะ แต่ว่าตอนผม bet เล่นก็ค่อนข้างที่จะมายากนะครับโอ้ bet พันเลยหรอน้องเย็นก่อนไหม เอา bet สี่ร้อยนะครับ bet สี่ร้อยนะ auto ไปไหม auto ไปสักสามสิบรอบนะครับผมคิดว่ายังไงเราก็ต้องแตกนะครับวันนี้ มันต้องเข้า scatter ให้เราสักรอบหนึ่งอ่ะเออ นะครับแต่ถ้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรครับกูก็หมดตัวอยู่อย่างนี้แหละนะ โอเคสวยลุ้นต้องนานนึกว่าจะไม่มาแล้ว ผมลุ้นต้องนานนะครับผม <laughs> เปลี่ยนหมุนมาเลยน้องลูกพ่อ นี่ครับมันจะดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมแต่ทางที่ดีนะควรมีสองอันนะครับมีอันเดียวไม่พอนะครับ โอเคต้องงี้ครับต้องงี้ต้องงี้ต้องงี้ครับสวยเออคูณหกไปดีเออเท่าไหร่สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบบาทครับผม <laughs> รวยแล้วบอกเลยผมรวยแล้วนะครับ เฮ้ยมาเถอะครับบวกเพิ่ม free spin เพิ่ม โอเคไม่เป็นไรครับ เฮ้ยมาแค่นี้ไม่ได้ต้องมาอีกนะครับแค่นี้ไม่พอนะครับผมขอร้องเลยเพื่อน โอ้โหมารอบเดียวเหลือเชื่อว่ะ ไม่ทำกันอย่างนี้วะ มารอบเดียวเฉยเลยนะครับนั่งงงเลยนะครับ โอ้ scatter สองตัวแล้วอู้สองตัวอีกแล้ว งุนงิดว่ะทุกคน ว่าไงทุกคนคิดว่าไงครับมันโกงผมไหมคิดว่าโดนโกงไหมครับ แต่ว่าถือว่าเราเราเข้าเร็วนะครับถือว่าเราเข้าเร็วนะแล้วก็คูณมาดีด้วยนะครับ โอเคครับไปครับน่าจะว่าวหมดนะครับนะสี่ห้าหมุนสุดท้ายนี่นะครับ โอเคครับ ก็ วันนี้ก็ถือว่ามาได้ดีนะ ผมมาไวไปไวอยู่แล้วนะครับนะคอนเซปต์ของผมนะครับผมก็ตอนนี้นะครับมา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ได้กำไรมาหมื่นกว่าบาทนะครับนัดเล่นได้ถึงห้านาทีนะครับนะก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เข้ามาดูกันนะครับ ผมก็วันนี้นะครับเม่งขอลาไปแล้ว อย่าลืมกระทืบไลค์แล้วก็ต่อยเข้าไปที่หน้าตัวเองนะครับ ผมไปละบ๊ายบาย